ตอนนอนนะครับ แบบนอนไม่ได้ครับ ปวดไปทั้งตัวเลยครับ เมื่อยทั้งตัวเลยครับเส้นตึง
ตึงเนาะหลังสวัสดีค่ะน้องป๊อกหลังต่อยเสร็จเป็นยังไงบ้างคะไฟท์ที่ผ่านมา
สวัสดีครับ ชนะครับ ชนะ
โอ้ชนะเลยใช่ไหมคะต่อยเวทีไหน
ครับ ต่อยอ้อมน้อยครับ
อ๋ออ้อมน้อยช่องสามเนาะหลังต่อยเสร็จเป็นยังไงบ้างเจ็บปวดตรงไหนไหมหลังต่อยเสร็จ
ช่องสาม ครับครับ ต่อยลงมามันก็ปวดไปทั้งตัวครับ ปวดมากด้วย
ปวด ปวดไปทั้งตัวเลยเนาะแบบเส้นตึงเนาะหลังเพราะว่าเจอหน้าแข้งเจอแบบเจอเตะเจอแบบ
ครับ เส้นตึง ครับ เจอหมัดเจอศอก
แล้วปกติหลังต่อยเสร็จแล้วแบบน้องป๊อกมีอาการปวดอย่างเงี้ยน้องป๊อกมีวิธีการรักษายังไง
ครับ บางทีก็ไปหาซื้อยามากินครับ
อ๋อก็คือหลังต่อยเสร็จส่วนมากจะไปซื้อยาตามร้านขายยาเนาะยาเม็ด
ครับผมแบบ ยาเม็ด ไม่งั้นก็แบบถ้าปวดภายนอกก็เราซื้อยานวดมานวดครับ
ยานวดแล้วก็มีเข้าร้านนวดบ้างไหมคะ
ยาทา ก็ นานๆเข้าทีครับ
ส่วนมากก็คือจะซื้อยากินเองตามร้านขายยาแล้วก็ เป็นนวดตามปกติที่แบบทั่วไปถ้ากินกินทุกไฟต์เลยเหรอคะแบบยาที่ไปซื้อมากิน
ครับ ก็ไม่ครับ ถ้าไฟต์ไหนที่ไม่เจ็บมากก็ไม่กินครับ มันไม่ดีครับ
แล้วอาการที่ปวดปวดมากๆหลังต่อยเสร็จเนี่ยค่ะน้องป๊อกพอจะอธิบายให้ฟังได้ไหมคะว่าเจ็บมากเนี่ยเจ็บถึงขั้นไหนที่น้องป๊อกเคยเจอมาหลังต่อยเสร็จอะค่ะ
แบบถึงขั้นแบบ ตอนนอนนะครับ แบบนอนไม่ได้ครับ ปวด
เช้ามาก็คือเดินไม่ได้เส้นตึงไปหมดเลยเนาะก่อนชกว่าหนักแล้วปวดเมื่อยตามร่างกายว่าหนักแล้วหลังชกยิ่งหนักกว่าก็คือแบบลุกไม่ได้กันเลยทีเดียวก็คือเส้นตึงโดนทั้งหมัดทั้งศอกทั้งแบบทั้งเตะมาเนาะ
เดินไม่ได้ตึงครับตึงครับ ใช่ครับ หนักกว่าครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วกินยาอย่างเงี้ยตามร้านขายยาอย่างเงี้ยมันมีผลกับร่างกายไหมคะเพราะว่าแบบพี่เคยได้ยินมาว่าการซื้อยากินตามร้านขายยาแบบมันก็มีผลกับร่างกายนักมวยอะไรอย่างเงี้ย
มีผลครับ มีผล ถ้าเรากินเยอะอะมันจะทำให้ร่างกายเราอ่อนเพลีย
อืม เยอะแบบไม่ดีค่าตับค่าไตก็จะสูงขึ้นในอนาคตถ้าหลังจากที่เราเลิกมวยไปเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วตอนเนี้ยน้องป๊อกมีแบบกินยาตัวไหนแบบเป็นพิเศษไหมที่แบบนอกจากร้านขายยา
ที่ผมกินเป็นประจำนะครับ ก็คือคำหลวงไคเซนครับ
อ๋อเป็นตัวนี้เลยใช่ไหมคะเป็นไคเซนก็คือตัวเนี้ยเป็นสมุนไพรอัดเม็ดธรรมชาติด้วยเนาะก็คือไม่มีผลกับร่างกายนักมวยแน่นอนไม่ส่งผลกับตัวของข้างในแล้วก็กินแล้วรู้สึกปลอดภัยใช่ไหมคะอันเนี้ยตัวเนี้ยกินง่ายไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ กินง่ายครับ กินง่าย
กินง่ายปกติน้องป๊อกกินทุกแบบก่อนตอนซ้อมก็กินหรือว่าแบบกินแค่ช่วงหลังต่อยเสร็จอย่างเดียวค่ะ
กินตอนซ้อมก็กินครับ
อ๋อตอนซ้อมก็กินก็คือกินเป็นประจำเลยเนาะเพราะว่าแบบนักมวยกับเรื่องการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเส้นลึกเส้นตึงก็คือเป็นประจำเป็นของคู่กันกับนักมวยอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ ครับ มันมีประจำอยู่แล้วครับ เป็นประจำอยู่แล้ว ครับผม
อันเนี้ยน้องป๊อกแบบไปเจอมาจากที่ไหนส่วนมากแบบสั่งซื้อผ่านทางช่องทางไหน
ก็สั่งซื้อผ่านออนไลน์ครับ
อ๋อออนไลน์เนาะ Facebook หรือว่าแบบไลน์เนาะที่เห็นเขาโฆษณาก็เลยแบบลองทักไปสั่ง
ใช่ครับ ครับ ลองครับ
อันนี้น้องปูอาน้องป๊อกกินกี่กระปุกถึงเห็นผล
เห็นผลตั้งแต่
ก็คือกินเห็นผลตั้งแต่หนึ่งกระปุกเลยใช่ไหมคะก็เลยพอเห็นกินแล้วดีแล้วชอบก็เลยกินแบบต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
กิน ใช่ อา ใช่ อา ครับผม
แบบอันเนี้ยน้องป๊อกได้มีการบอกต่อกับเพื่อนๆในค่ายมวยบ้างไหมอะคะ
ก็บอก
หรือแปลว่าแบ่งกันกินก็คือซื้อมาแล้วก็แบ่งกันกิน
ไม่พอเราซื้อมาเรากินเราเห็นมันเห็นผลเราก็บอกต่อเพื่อนๆครับ
เห็นผลตรงนี้ก็คือหลังจากกินไปก็คือตัวเบาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ตัวเบาแบบเส้นจากที่ตึงๆจากที่ปวดหนักๆก็คือคลายลงก็คือหายแล้วก็ดีขึ้นใช่ไหมคะน้องป๊อกอยากมีอะไรจะแนะนำให้กับแบบคนที่กำลังสนใจอยากมีอะไรแนะนำบ้างไหมคะ
ดึงใช่มันก็คลายครับ หายครับดีขึ้นครับ ก็ ใครที่ปวดเมื่อยบ่อยๆอะครับให้ผมแนะนำให้กินคำหลวงไคเซนครับดีครับดีมากด้วยครับ